พี่น้องที่รัก ในวันอาทิตย์ที่สาม เทศกาลเตรียมรับพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรเชิญชวนเรา ให้พิจารณาไตร่ตรองเกี่ยวกับความชื่นชมยินดี ที่พระบุตรของพระเจ้าจะนำมามอบให้แก่เรา ตั้งแต่ก่อนสังคายนาวาติกันที่สองแล้วคริสตชนรู้จักวันนี้ในนามของวันอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดี เกาเดเตซันเดย์ คำว่าเกาเดเต เป็นภาษาละตินแปลว่า จงร่าเริงยินดี หรือว่าจงชื่นชมยินดีเถิด เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในวันอาทิตย์นี้ พระสงฆ์ผู้ประกอบพิธี จะสวมอาภรณ์สีชมพู หรือว่าสีแดงอมชมพู ซึ่งเป็นสีแห่งความชื่นชมยินดีแทนสีม่วงซึ่งเป็นสีแห่งการเป็นทุกข์กลับใจ ทำไมเราจึงต้องชื่นชมยินดี คำตอบคือ เพราะว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าพระบุตรของพระเจ้าจะเสด็จลงมาดำเนินชีวิตเป็นมนุษย์คนหนึ่งท่ามกลางเรา และก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา อารัมภบทของพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นที่เราเพิ่งได้รับฟัง ก็บอกเราว่า พระวจนาทรงรับธรรมชาติมนุษย์ และจะเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา และก็ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงนำข่าวดีเรื่องความรอดพ้น ของพระเจ้าเนี่ยมาประกาศให้เราได้ทราบด้วย บทอ่านแรกซึ่งมาจากหนังสือประกาศอิสยาห์ เป็นข้อความซึ่งพระเยซูเจ้า ทรงประยุกต์เข้ากับตัวของพระองค์เองเมื่อพระองค์ทรงเทศสอน ในสารธรรมที่เมืองนาซาเรต พระจิตของพระเจ้า สถิตเหนือข้าพเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ โดยการตรัสเช่นนี้พระเยซูเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ได้รับเจิม เป็นพระเมสสิยาที่ชาวอิสราเอลเฝ้ารอคอยเป็นเวลานานแสนนาน และเป็นพระผู้ไถ่ ผู้ประชากรของพระเจ้า ทำไมพระเยซูเจ้าจึงทรงถูกส่งลงมา บนโลกนี้ คำตอบก็คือ พระเจ้าทรงส่งพระองค์ลงมาเพื่อ ประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ปลอบโยนผู้ที่มีใจชอกช้ำ ประกาศอิสรภาพแก่เชลย การปลดปล่อยแก่ผู้ที่ถูกจองจำ ประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงอยู่ข้อความในพระคัมภีร์ตอนนี้ถูกเขียนขึ้น ในช่วงที่ชาวอิสราเอลส่วนใหญ่ กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จากประเทศมหาอำนาจในสมัยนั้น ต้องตกเป็นเชลย อยู่ในต่างแดน หลายคนต้องสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะภัยสงคราม การเบียดเบียนข่มเหงจากผู้มีอำนาจ อย่างไรก็ตามในสมัยของเรา ก็ยังมีผู้คนมากมายหลายล้านคน ที่ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆหรือว่าเหมือนกัน เพียงแต่รูปแบบภายนอกอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นเอง บางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ก็ยากจนในด้านสติปัญญา บางคน ขาดความรักและก็ความอบอุ่นในครอบครัว แม้ว่าภายนอกดูเหมือนว่าพวกเขาร่ำรวย และก็มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม แต่ในส่วนลึกของหัวใจ พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าตนเองอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน บางคนอาจตกเป็นทาสของยาเสพติด ทาสของลัทธิบริโภคนิยม เห็นอะไรก็อยากจะได้ไปหมด และก็พยายามทุกวิถีทาง ที่จะได้สิ่งนั้นมาโดยไม่คำนึงถึง จริยธรรมหรือว่าศีลธรรมอันดีงาม บางคนตกเป็นทาสของอารมณ์ของตนเอง ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ถ้าพระเยซูเจ้าเสด็จมา เพื่อปลดปล่อยเรา ให้เป็นอิสระ จากการเป็นทาสของสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราสมควร ที่จะต้องชื่นชมยินดี มิใช่หรือ ประกาศกอิสยาห์บอกเราอย่างชัดเจนในบทอ่านแรกในวันนี้ ท่านบอกว่า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า วิญญาณของข้าพเจ้าจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ประทานความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้าเป็นเสมือนอาภรณ์ที่ทรงสวมให้ ประทานความชอบธรรม ให้ข้าพเจ้าเป็นเสมือนเสื้อคลุม การเสด็จมาของพระเยซูเจ้า เป็นคำสัญญาแห่งความรอดพ้นสำหรับมนุษย์ทุกคน ความรอดพ้นนี้เป็นความสมบูรณ์พร้อมทั้งฝ่ายกายและก็ฝ่ายจิตใจของเราด้วย ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับชีวิตที่ถูกครอบงำ ด้วยความหวาดกลัว และก็ด้วยความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าของอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความรอดพ้นนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสามารถบรรลุถึงได้หลังความตายเท่านั้น แต่เป็นบางสิ่งที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้ตั้งแต่บนโลกนี้และก็ในเวลานี้ด้วย ถ้าเราไม่มีประสบการณ์นี้ บอกได้เลยว่าคริสต์มาสไม่เคยเข้ามาในชีวิตของพวกเราจริงๆ เราไม่เคยพบกับพระเยซูเจ้า ผู้ทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสในทุกรูปแบบอย่างแท้จริง ในบทอ่านที่สองวันนี้นักบุญเปาโล ก็เชื้อเชิญเราให้ร่าเริงยินดีเสมอ สำหรับเราคริสตชนความร่าเริงยินดี หรือว่าความสุขเนี่ยเป็นประสบการณ์ชีวิตประจำวันอย่างหนึ่ง แม้ว่ามีปัญหามากมายที่ต้องเผชิญในแต่ละวัน คุณพ่อโทนี่เดเมโลเคยบอกไว้ว่า เราแต่ละคนเนี่ยมีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสุขในเวลานี้ และถ้าเราไม่มีความสุขเวลานี้ เราจะไม่มีอีกเลย หัวใจของความสุขของเราคือการเปิดตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข ต่อการนำทางของพระเจ้า และการพร้อมที่จะพูดและกระทำอย่างกล้าหาญในพระนามของพระองค์ เพราะคิดว่าในเรื่องนี้นักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้างเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับพวกเราแต่ละคน พระเจ้าทรงส่งท่านลงมาในโลกนี้ในฐานะพยาน เพื่อเป็นพยานถึงแสงสว่าง ท่านไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นพยานถึงแสงสว่าง พระเยซูเจ้าพระองค์เองทรงเป็นแสงสว่าง และก็นักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้างเป็นพยานให้กับแสงสว่างนั้น โดยทางศีลล้างบาปเนี่ยเราทุกคนได้รับมอบหมายให้เป็นพยานถึงแสงสว่าง และก็ยิ่งกว่านั้น ถ้าเราจำได้ในบทเทศบนภูเขาเนี่ยพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกว่าเราแต่ละคนเป็นแสงสว่างส่องโลก แต่เราก็เป็นแสงสว่างในลักษณะเดียวกันกับที่ดวงจันทร์ที่สะท้อนความงดงามหรือว่าแสงสว่างของดวงอาทิตย์นั่นเอง พี่น้องที่รักขณะที่เรากำลังเตรียมฉลองคริสต์มาส และก็การเสด็จมาของพระเจ้าในชีวิตของเราโดยทางพระเยซูเจ้าเนี่ย เราควรที่จะเตือนตนเองอยู่เสมอว่า พระเจ้าทรงเรียกเราแต่ละคน ให้นำพระเยซูเจ้าเข้าไปในชีวิตของเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราด้วย แสงสว่างที่เราประดับประดา ในวัดในที่ต่างๆในช่วงคริสต์มาสเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แทนพระเยซูเจ้าพระองค์เอง ผู้ทรงเป็นแสงสว่างส่องโลกที่แท้จริง และก็ดังที่พวกเราทราบกันดี ปัจจุบันนี้มีผู้คนมากมาย ที่ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด ขาดเสรีภาพที่แท้จริง ในการเลือกความจริง และก็ความรัก หูหนวกตาบอด เพราะกระแสสังคมที่ ถูกครอบงำ ด้วยวัตถุนิยม ผู้คนเหล่านี้กำลังรอคอยให้เราแต่ละคนเนี่ย นำแสงสว่างของพระคริสต์เจ้าไปให้กับพวกเขา และทำให้พวกเขามีประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดี เราสามารถมีความชื่นชมยินดีของพระเยซูเจ้า และก็ความชื่นชมยินดี ของคริสต์มาสจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราแต่ละคน ทำงานร่วมกับพระเยซูเจ้าเพื่อนำความชื่นชมยินนี้ เข้าไปในชีวิตของเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน